วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับ ePortfolio เบื้องต้นกันนะครับ ก่อนอื่นที่จะทำ ePortfolio เบื้องต้นนะครับ เราจะต้องมี โครงสร้างของ ePort ก่อนนะครับ ก็จะต้องแบ่งโครงสร้างเป็นดังนี้นะครับ ก็จะมี เพจต่างๆนะครับ อย่างเช่นประวัติส่วนตัวประวัติการอบรมนะครับ ผลงานความภาคภูมิใจเป็นต้นนะครับ ต่อมาครับเรามารู้จักกับ Google Site กันก่อนนะครับ จะมี Google Site แบบดั้งเดิมนะครับ แบบคลาสสิกเนาะ แต่อันนี้ยกเลิกใช้ไปแล้วนะครับ และต่อมาก็คือเป็นแบบ New Google Site นะครับ แบบใหม่นะครับ จะง่ายกว่าเดิมเยอะเลย เรามาดูวิธีการเข้าสู่ Google Site นะครับ ง่ายๆ สาม วิธีนะครับ วิธีแรกก็คือการเข้าสู่แบบปกติเลยนะครับ ดังรูปครับ วิธีที่สองก็คือการเข้าสู่ Google แบบ Drive นะครับ แล้วก็ทำตามรูปเลยนะครับ แล้วขั้นตอนต่อมาก็คือเข้าสู่ลิงก์ ยู อาร์ แอล นี้ได้เลยนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับผม